เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารว่างไก่จากซีขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุพัฒน์ศรีธนาธรรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนผู้ดูแลรับผิดชอบการตลาดของแบรนด์ ซี พี นะคะขึ้นมาพูดคุยกับพวกเราถึงรายละเอียดภาพรวมของการเปิดงานในวันนี้นะคะที่จะมีการแถลงข่าวกันขอเรียนเชิญคุณสุพัฒน์ค่ะ ต้องขออนุญาต เรียนเชิญค่ะ แค่เสียงเพลงเปิดตัวก็เร้าใจแล้วนะคะ
ดีครับ เป็นแปลกใหม่ฮะสำหรับเที่ยวนี้ครับ
คือกึ่งกึ่งปนปนความเป็นไทยมาให้เราได้ได้ทราบได้สัมผัสด้วยนะคะในช่วงแรกนี้ต้องเรียนสอบถามคุณสุพัฒน์ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานแถลงข่าวในวันนี้ก่อนว่า
บนความเป็นไทย ใช่ ครับ
วัตถุประสงค์ของเราจริงๆในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็วันนี้จริงๆวัตถุประสงค์เราก็ต้องการที่จะ แนะนำ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของไก่ ซี พี นะครับก็คือไก่ย่างจิ้มแจ่วนะครับหรือไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วยี่ห้อ
ค่ะ
ซี พี ซึ่งเพิ่งวางตลาดไปนะครับแล้วก็ วันนี้เองเราก็ถือโอกาสเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณานะครับแล้วก็มี Presenter ที่จะแนะนำซึ่งจริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เป็นคุณตุ้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วก็จะมีหนังโฆษณามาให้ชมแล้วก็พร้อมกันนี้ก็จะถือโอกาสอัปเดตสถานการณ์ทางการตลาดให้ฟังนะครับสำหรับใน
ค่ะ
quarter สาม quarter สี่ของปีนี้นะครับ
ค่ะก็คือนอกเหนือจากจะเจอ Presenter คนใหม่
อืม
นอกเหนือจากจะได้ชมภาพยนตร์โฆษณาก็ยังจะได้มีโอกาสรับทราบถึงแผนการตลาดกิจกรรมทางการตลาดของ
ครับ
ซี พี ด้วยว่านับจากนี้ต่อไปก้าวเดินของเราจะเป็นยังไง
ก็วันนี้คงจะได้รับทราบเพราะว่าวันนี้จริงๆก็เป็น part ของไก่ปรุงสุกนะครับจริงๆอย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยเราก็มีหมวดสินค้าหลายหมวดนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
part หนึ่งซึ่งเดี๋ยวใน quarter สี่เดี๋ยวผมจะพูดในในในลำดับถัดไปว่าจะมีคือถึงแม้เป็นผู้นำตลาดเนี่ยเราเองก็ต้องมีเป้าหมายทางการตลาดเนี่ยวันนี้เราอยู่ที่หกสิบเอ็ดเนี่ยเราก็ expect ไว้ว่าสิ้นปีเราน่าจะได้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแคมเปญที่จะทำ ใน คิว สาม กับ คิว สี่ นะครับอันนี้ ตัวสินค้านะตัวผลิตภัณฑ์มันเองนะครับแล้วก็อีกสองชุดจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ
หนังโฆษณาชุดนี้เนี่ยอย่างที่ทราบก็ได้รับเกียรติจากคุณตุ้ยนะครับ มาเป็น Presenter นะครับเพราะว่าตุ้ยเองก็น่าจะเป็นคนแซ่บอยู่ในตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องถามแฟนคลับนิดหนึ่งนะฮะ
แซ่บยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่รู้กัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตุ้ยจะมาแซ่บให้ดูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกันนั้นก็มีสื่อสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ทางหนังสือพิมพ์ทาง magazine อะไรต่างๆนะครับเราก็มีการทำโฆษณาลงไปนะครับ แล้วก็นอกนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องกิจกรรมทางออนไลน์นะฮะอย่าง online marketing ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น banner ในเว็บไซต์ต่างๆหรือ Facebook วันนี้เราก็มี Facebook ของ ซี พี ที่อยู่ในใน อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว